เข้าใต้ถูกมาเขาเบิ่งระบบ ครับใต้ถุนลองเดินเลียดซ้ายอยู่เบิ่งข้างในก็ได้
นะแรงนี่ก็จะเอาเจ้าจะเอาดินถมเลยพอคิดไว้
ก็ ก็ฟังคำสั่ง <laughs> จะได้เอ็ดตัวท่านได้
อืม เดี๋ยว ลองฟังดูให้อาจารย์อาจารย์สมยศโอ้งานมาก
นี่ครับผมครับ ที่มันเป็น ฝนคักฝนแหน่ปานพายุเอามาแบบยาวเลยครับสามมื้อสี่มื้อสอน กินข้าวมีแซ่บก็ด้วยครับ
เป็นไงแม่ของในช่างสมยศ ได้ เป็นได้สบายดีอยู่ตัว วันนี้จะพูดเป็นภาษากลางนะ เป็นภาษาไทยภาษากลาง เพราะว่า มีชี <laughs> คุณโยม เป็นภาษากลางก็มี ถ้าพูดภาษาผู้ไทยก็คงไม่รู้เรื่อง เออถ้าเป็นภาษา ภาษาลาวหรือภาษาอีสาน คงจะฟังออกบ้างไม่ออกบ้าง แต่พูดภาษา กลางเนี่ยพวกเราก็ได้ฟังกันทุกคนรู้ภาษาอยู่แล้วล่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้หลวงพ่อเองมาจากวัดป่านาคำน้อย มาพักที่ถ้ำกองเพลหลายวัน แล้วก็เดินทางจากถ้ำกองเพล ได้เข้ามาแวะ เจดีย์ของหลวงตาก่อนที่จะมาที่นี่วันนี้ จากนั้นก็เดินทาง มาคิดว่าจะไปพักที่ วัดท่านฉลาด นิคมคำสร้อย อันเนื่องมาจาก อาจารย์พระครูล้วนจันทสาโล วัดศรีมงคลเหนือ เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อ เป็นอาจารย์สวดนะ อุปชาคำคำพิรายาโนเป็น อุปชา แต่ก็อาจารย์ล้วนเนี่ยเป็นอาจารย์สวดองค์เดียว เป็นกรรมวาจาจารย์ แต่นี้ท่านอายุเก้าสิบกว่าปีท่านก็ได้มรณะ ภาพร่วงโรยไปตามอายุสังขาร หลวงพ่อก็ได้มาแล้วละในงานศพเราก็มาได้ ถวายอะไรเตรียมพร้อม แต่มาคราวนี้ก็มาแต่เนิ่นๆถ้าจะมาวันที่สิบเจ็ดจะเลยก็ใกล้เกินไป บางทีอาจจะมีเรื่องที่จะต้องปรึกษาปรารภกัน เรียกว่าขาดเหลือขาดตกอะไรเนาะเราในฐานะที่เป็น ลูกๆที่รับผิดชอบ ใน ของครูบาอาจารย์ ก็เลยมาแต่เนิ่นสักหน่อย เลยมาแต่วันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่วันที่สิบห้าวันพรุ่งนี้แล้วก็บิณฑบาตชั้นเช้าที่นิคมคำสร้อยสิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ตอนบ่ายๆคงจะพระราชทานเพลิง สรีระสังขารของท่าน พระอุปชฌาย์ท่านพระอาจารย์ แล้วก็วันที่สิบแปดเช้ามืด หลวงพ่อก็คงจะเดินทางไปที่ขอนแก่น แล้วก็ เสร็จแล้วก็คงจะ วันที่สิบเก้าเดินทาง ไปพัก อาจจะไปพักที่บ้านตาดหรือไปพักที่ถ้ำกงเพนยัง ยังสองจิตสองใจอยู่แต่วันที่ยี่สิบจะมีการวางศิลาฤกษ์ ทางเข้าเจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตา อันนี้ก็ <laughs> สาธารณกิจที่ หลวงพ่อออกมาในคราวในครั้งนี้นะ แต่นี้ได้มา วัดของคุณแม่ชีแก้ว วัดคุณแม่ของเรา ก็ขึ้นไปดู ไปชม เจดีย์ของคุณแม่ ตั้งแต่ ให้ช่างมาทำ ทางขึ้นไป เอาหินไว้คาราล่าปูขึ้นไปหลวงพ่อยังไม่เคยมาแต่กระจายเงินเรียบร้อยแล้วล่ะนะ จ่ายเงิน ที่ทางขึ้นไปนะหมดไปห้าแสนนะศรัทธาญาติโยม ลูกหลานนะ ค่าทำนั้น จ่ายไปเรียบร้อยแล้วเพื่อไม่ให้มันร้อน แต่พวกเรา ท่านทั้งหลายก่อนหน้านี้ก็คงจะรู้แล้วล่ะเดินขึ้นไปมัน ถ้าว่ามาไม่ใช่เวลาเวลาก็เดินขึ้นไปก็รู้สึกว่าจะร้อนมาก แต่ในคนคงจะลดความร้อนลงได้บ้าง แต่จะให้มันไม่ร้อนเฉลยก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ก็คงจะทนไหวในการเดินขึ้นไป เพราะเราเคยทำที่เจดีย์ของหลวงตา ก็รู้สึกได้ผลจากนั้นก็ไปทำที่เจดีย์หลวงปู่ขาว ก็ทำอย่างที่ของคุณแม่นี่แหละก็ได้ผล ก็คนเดินขึ้นไปก็ ไปกราบไปไหว้พระเจดีย์ของหลวงปู่ขาวก็รู้สึกว่าไม่ร้อนนะ อันนี้ก็คือ หลวงพ่อยังไม่เคยมายังไม่เคยมาพบยังไม่เคยเห็น เลยมาเห็นวันนี้แหละ ขึ้นไปดูแล้วล่ะเออก็เรียบร้อยดีนะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็คงจะไปพักแล้วคงจะมีโอกาสก็คงจะ ขึ้นไปดูเจดีย์ของหลวงปู่ล่า ที่ เอาสเตนเลสหุ้มพระเจดีย์ของหลวงปู่ล่าแล้วก็หุ้ม ราวลูกกงของหลวงปู่ล่า โอ้หมดไปหลายเงินเหมือนกัน เพิ่งจ่ายจบลงจากสูงนี้แต่ยังไม่เสร็จสิ้นยังเหลือประติมากรรม ก็ยังค้างอยู่สามด้านมั้งประติมากรรม ยังไม่เสร็จ อันนี้ก็ หลวงพ่อถ้ามีไม่มีถ้ามีโอกาสหลวงพ่อคงจะขึ้นไปดูดู ของคุณแม่เอ้เจดีย์ของหลวงปู่ลาวันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะ พอมาอยู่ที่นี่สองสามวัน นี่ก็มาเห็นมาเจอคุณแม่ทั้งหลาย ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ทั้งหมดถามถ่ายดูเมื่อกี้ว่ายี่สิบห้า ผู้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมยี่สิบห้าคน เป็นสำนักชี ก็ขอให้พวกเราทุกๆท่านให้เดินตามแนวแถวที่คุณแม่ พาดำเนินพาปฏิบัติมา แล้วก็ พวกเราทุกท่านนั่นนะ ผู้เก่าก็มีใหม่ก็มีแต่เก่าก็ ที่ได้เจอที่ได้อยู่กับคุณแม่ก็คงหลายคนที่มองมองเห็นอยู่ พวกเราให้เดินตามแนวแถวที่คุณแม่พาดำเนินนั่นแหละ ใหญ่ตามพ่อก่อตามครูจะไปแหวกแนว ถ้าว่าแหวกแนวไม่เป็นผลดีอย่างหลวงพ่อก็เหมือนกันนะ หลวงพ่อเนี่ยก็อยู่กับครูบาอาจารย์อยู่กับหลวงปู่ล่าอยู่กับหลวงปู่จาม อยู่กับหลวงตามหาบัว หลวงพ่อก็พยายามเดินตามแนวแถวที่ครูบาอาจารย์พาดำเนินแต่ละแต่ละครูบาอาจารย์ ก็มี แนวความคิด จะให้เหมือนกันเป็นไปไม่ได้ คงจะแปลกแตกต่างกันอย่างหลวงปู่ล่าเนี่ยท่านก็มีความเห็นอย่างหนึ่ง แต่องค์หลวงอาจารย์ท่านก็มีความ รู้สึกคิดอีก แนวหนึ่ง แต่หลวงตามหาบัวท่านก็มีแนวรู้สึกนึกคิดแต่ถึงยังไงก็ตาม แต่ทุกพระองค์มีแต่แนะนำสั่งสอนไปในให้เราเป็นคนดีเป็นพระที่ดี อยู่ในกรอบของศีลธรรมจริยธรรมที่ดีให้อยู่ในหลักพระธรรมวินัยที่ดี เพราะนั้น พวกเราทุกๆท่านคือเจตนาของท่านก็คือให้อยู่ในหลักพระธรรมวินัย อย่าออกนอกลู่นอกทางถ้าออกนอกลู่นอกทางแล้วจะทำให้เสียหายได้ เพราะนั้นเราก็ต้องดู ที่ท่านแนะนำสั่งสอน นี้ก็เหมือนกันนะคุณแม่ของเรา ท่านก็แนะนำสั่งสอน บอกกล่าวให้พวกเราทุกท่านนะเป็นแม่ขาวแม่ชี ก็ให้อยู่ในความสงบอยู่ในความเรียบร้อยเขาบวชมาแล้วอยู่ทางฆราวาสแล้วก็ เสาะแสวงหาทรัพย์มาจนพอแรงแล้ว มันจะรวยมันก็คงจะรวยมาพอแรงแล้วล่ะ ถ้ามันจะจนก็คงจะจนมาพอแรงอีกเหมือนกันแต่พอขนาดนี้ละเกิดมาพบในชาตินี้ อานิสงส์บุญศีลทานของเราก็คงจะได้สั่งสมมาเพียงแค่นี้ เอาเถอะ เออตั้งแต่นี้ต่อไปชีวิตของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะ เป็นผู้มุ่งมั่นใน ศีลธรรม เออเป็นผู้มุ่งมั่นในศีลสมาธิปัญญาตามแนวแถวที่ ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนนะครับมุ่งมั่น เดินตามแนวแถวที่ครูบาอาจารย์พาดำเนิน ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติเรื่องสองสิ่งภายนอก พอเป็นพอไปแล้ว <coughs> พอประทังชีวิต พอเป็นไปได้แล้วก็เอา อยู่ไปปฏิบัติไป รักษาศีลภาวนาไป แต่ถึงยังไงก็เถอะชีวิตของพวกเรา ถึงจะรักษาดีขนาดไหนก็รักษาไปเถอะถึงจะมั่งมีขนาดไหนก็มั่งมีไปเถอะ ถึงจะมีความสุขขนาดไหนก็มีความสุขไปเถอะนะ ผลที่สุดก็ถึงจุดจบ ไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้ อย่างวัดขุนของคุณแม่ชีแก้วของเราก็เหมือนกันนั่นนะ ให้พวกเราเรียงลำดับดูซิมีใครบ้าง อยู่ที่นี่คุณแม่ก็จากไปคุณยายไลก็จากไปคุณยายท่อนก็จากไป คุณยายนางก็จากไป คุณแม่ชีเจียงก็จากไป เออมันกี่คนล่ะเนี่ย ไล่ลงมาเรื่อยๆเออมันกี่คนล่ะที่จากไปที่วัดของคุณแม่เนี่ย เออจงจะตลอดถึงคุณย่านะ เออ คุณย่าของหลวงพ่อเนี่ยก็จะจากไปก่อนเพื่อนนะ เออแล้วพวกท่านจากนั้นลงมาพวกเราก็ท่านอยู่ที่นี่ต่อไปก็คงจะไล่เลียงลงตามลำดับ ไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นไปได้เรื่องมรณะภัย สิ่งเหล่านี้พวกเราคงจะมองเห็น มองเห็นได้แล้วว่า ชีวิตของเราเนี่ยมันต้องมีจุดหนึ่งต่อไปภายภาคหน้าไม่รู้ว่าวันไหน เพราะนั้นให้พวกเราท่านทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ให้สั่งสมคุณงามความดี ให้สั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจให้รักษาศีลให้ทานรักษาศีลภาวนาให้ทานเขาทานมาแล้วล่ะ ไม่ต้องวิตกกังวลเรื่องทานนะ ให้รักษาศีลให้กับภาวนาเท่านั้นแหละ ถ้ารักษาศีลดีแล้วนะอานิสงส์ศีลคุ้มครองนั่นนะ ดีได้ทั้งนั้นแหละทานมันมีมาแล้วก็ค่อยทำ ถ้าไม่มีเราก็ เออไม่ต้องทำไม่ต้องคิดเพราะเรามาถึงจุดนี้แล้ว เพราะเราเสียสละทุกอย่างแล้วคือทานะทั้งหมดแล้วนะ เออสมัยก่อนเรามีเออถ้าเป็นผู้หญิงเราก็มีสามี ถ้าเราอยู่เป็นฆราวาสเราก็ต้องมีสามีอีกเอาเราเสียสละทานะ ทานสามีไป ถ้ามีสามีเราต้องมีลูกถ้ามีลูกมันเอาเราไม่เอาลูกเราทานไปเราไม่เอาลูกทานะ ทรัพย์สมบัติถ้าเราอยู่ฆราวาสเราต้องมีที่ทำกินทำงานทำการที่ที่ไร่ที่นาที่รั้วที่สวน อันนั้นเราเสียสละหมดแล้วทานะหมดแล้วเสียสละออก ออกจากการ ใน ในการดำเนินดำเนินชีวิตของเรา บัดนี้เราตัดออกหมดแล้วในฐานะฐานะเหล่านั้นคือการเสียสละเหล่านั้น แต่บัดนี้เราเข้ามาบวชเป็น นักพรตนักบวชเป็นแม่ขาวแม่ชี อย่างนี้แหละจากนี้ก็เป็นผู้มุ่งมั่นในศีลแล้วทีนี้ พอฐานะแล้วเราเสียสละออกแล้วนะ เราไม่ยุ่งไม่เกี่ยวแล้วนะวันนี้ก็เรารักษาศีล รักษาศีลข้อที่หนึ่งจึงข้อที่แปดนะ เเป็นอศีลอภมอภมอพรหมจริยา ข้อที่สามนะ คือไม่เกี่ยวข้องกับ ฝ่ายชาย เป็นอพรหมจริยาเป็นผู้โดดเดี่ยวประพฤติดังพรหม และเป็นผู้ตั้งอกตั้งใจ ภาวนา พิจารณา สมถะ เมื่อเข้ามาถึงจุดนี้แล้วเรื่องสมาธินะจำเป็นมันก็มีสิ่งที่จำเป็นสำคัญเหมือนกันสมาธิ ทำจิตใจให้มั่นคงมีมีสมาธิ ตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนคุณแม่สั่งสอนมาท่านก็ให้ภาวนาพุทโธนี่แหละเป็นหลัก หลวงตามหาบัวก็ให้ภาวนาพุทโธหลวงปู่มั่นก็ให้พุทโธ หลวงตามหาบัวเนี่ยท่านก็เน้น เน้นแล้วเน้นอีกเรื่องพุทโธเนี่ยเป็นหลักขาขวาพุทขาซ้ายโธเนี่ยเป็นหลัก ถ้าว่ากำหนดลมเฉยๆมันจะเลื่อนลอยมันขาดได้ง่ายมันหลงลืมได้ง่าย ต้องสำทับกับพุทโธด้วยนะ ท่านใครมาพูดภาวนาอย่างไงกำหนดลมหายใจมีพุทโธด้วยไหมนะ ไม่มีต้องพุทโธด้วยนะนะ อันนี้ท่านจะเน้นหนักอย่างนั้นอยู่ตลอดนะ เเพราะนั้น พวกเราในฐานะศิษยานุศิษย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินผ่านมาแล้วปฏิบัติผ่านมาแล้ว รู้ได้รับได้รู้มรรครู้ผลมาแล้ว ท่านผ่านมาแล้วเราจะไป แหวกแนวอะไรล่ะแล้วก็ต้องเดินตามแนวแถวที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนินมานั่นแหละ ท่านให้ภาวนาพุทโธก็พุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ขาขวาพุทธขาซ้ายโทเดินยังกลม เออเดี๋ยวอย่างคุณแม่ชีแก้วในท่านกวานั่นนะ ในคราวหนึ่งที่ท่านอยู่ที่นี่นะต้น กกพยอมนะทางเข้าประตูนะมีต้นสองสามต้นตกต้นพยอม ท่านก็เดินจงกรมของท่าน วันนั้นหลวงตามหาบัวท่านไม่ได้อยู่วัดท่านออกไปข้างนอกคุณแม่กัน มีเวลามากท่านก็เดินจงกรมของท่าน พอเดินจงกรมเกือบทั้งคืนท่านว่าวันนั้นท่านก็มานั่งภาวนาอยู่ ต้นกกสะท้อน กกพยอม จากนั้นจิตใจของท่านก็ ท่านก็มั่นใจว่าท่านได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลในจุดนั้นนะ อันนี้หลวงตาไปเล่าให้หลวงตามหาบัวฟังหลวงตามหาบัวก็รับรองว่าอืมใช่จิตจุดลักษณะอย่างนั้นคือจิตหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส อันนี้ท่านก็รับรอง ในจุดนั้นในคราวนั้นครั้งนั้นนะ อันนี้เราก็ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมของท่านเราก็ฟังเอาไว้เหมือนกันนะ เราก็ไม่กล้าแต่ตัดสินใจได้ยังไงเพราะเป็นเรื่องของท่าน ท่านเป็นเศรษฐีมันก็เป็นเรื่องของท่านท่านเป็นคนทุกข์คนจนเราก็เป็นเรื่องของท่าน ท่านว่าท่านว่าเป็นเศรษฐีเราก็ฟัง เรามีหูสองข้างนะ เออเพราะนั้น ท่านปฏิบัติอย่างไรอันนั้นเราต้องศึกษาทีนี้ ท่านก็ภาวนาพุทโธนี่แหละเป็นหลัก จากนั้นท่านก็พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาพิจารณาไตรลักษณ์เป็นหลักนะ เมื่อภาวนาจิตใจเข้าสู่ความสงบแล้วก็จะให้มันสงบนิ่งอยู่เฉยๆ นำมากลั่นกรองพิจารณาเพราะ ใจของพวกเราทุกคนนะไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายไม่ว่าพระ มันหลงอะไรมันหลงร่างกายตัวเองนี่แหละมันหลงร่างกาย ร่างคิดว่าร่างกายตัวเองนะจะอยู่นานเท่านานตายไม่เป็นลักษณะอย่างนั้นแหละแต่ตามที่จริงมันไม่ใช่ตายแน่ๆไม่เป็นอย่างอื่น เพราะนั้นให้พวกเราเห็น ร่างกายตัวเองอีกสักวันหนึ่ง มันอยู่อาศัยเพียงดินน้ำลมไฟเท่านั้นเองอยู่ในร่างกายของเรา มันจากนั้นมาเราจะมาลุ่มหลงอะไรมากมายนักหนาพอหลง พอหลงร่างกายแล้วก็หลงหลงอย่างอื่นนะ หลงเงินหลงทองหลงทรัพย์สมบัติ หลง สิ่งที่ สิ่งไหนที่เขาได้มาเล็กๆน้อยๆก็หลงสิ่งนั้นแหละทีนี้แต่ตามไม่จริงมันหลงร่างกาย ขนาดร่างกายขนมาเถอะขนมาให้ร่างกายอีกสักวันหนึ่งร่างกายก็ต้องแตกสลายตาย สู่ดินน้ำลมไฟนะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะนั้นให้พวกเราทุกคนนะ ให้ภาวนาให้ปฏิบัติตามแนวแถวที่คุณแม่ แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวนะพวกเราเป็นชีสำนักชีบ้านห้วยทรายเป็น ที่รู้จักกันทั่วฟ้าทั่วแผ่นดินสำนักแม่ชีแม่ชีแก้วเพราะนั้นพวกเราจะทำอะไร ออกนอกลู่นอกทางอย่าให้ผิดศีลผิดธรรมนะอยู่ในกรอบนะ ถ้ามันทำไม่ดีออกไปแล้วเสียหายนะถ้าเสียหายขึ้นมาแล้วก็ไม่ใช่เสียหายแต่เรานะ พอเสียหายเราไม่มีใครรู้หรอกเราเสียหายไปแล้วแต่เสียหายสำนักชีนั่นแหละ สำนักชีแม่ชีมาอยู่ที่นี่ทำอย่างนั้นเสียหายเนี่ย มันจะเสียนานเท่านานทีนี้ผลที่สุดก็เลย ผู้ที่อยู่มาอยู่ที่หลังก็ไม่ได้ทีนี้เพราะอะไรเพราะ คนนำมาขี้ราด สิ่งสกปรกเอาไว้ก่อนแล้วนะเพราะนั้นพวกเราทุกท่านนะทุกคนนะ ที่หลวงพ่อพูดทางนี้ทางนั้นก็เป็นเพียงแต่ย้ำเตือนให้พวกเราอย่าชะล่าใจอย่าลุ่มหลงจนเกินไป แต่พวกเราก็มั่นใจแล้วล่ะปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมถ้าไม่ระลึกถึงความ แก่ความเจ็บความความตาย อันไม่ระลึกถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาจะระลึกถึงอะไรแต่แต่ละวี่แต่ละวัน แต่เอาเถอะนะถ้าหากว่าพวกเรามาเจอกันมาพบกันก็ต้องว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกัน ทางหลวงพ่อโดยทั้งพวกเราทุกๆท่านด้วยแต่หลวงพ่อนี่ คิดอยู่เสมอนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะ เดี๋ยวนี้กันนะอายุเจ็ดสิบแปดปีละปีเนี่ย แปดสิบปีต่อไปอีกสองปีคือแปดสิบปีล่อมล่อแล้วคนแปดสิบปีเป็นยังไง แต่สมัยก่อนเก่านะนะคนแปดสิบปีเนี่ย ดูดูแล้วก็ไม่เป็นคู่เป็นคนแล้วแต่นี่หลวงพ่อเนี่ยก็ยังโรคภัยไข้เจ็บ ก็ยังไม่รังควานรังแกเท่าไหร่มีแต่ไตคิดสลายคอเลสเตอรอลน่ะ โรคไตบ้างโรค หัวใจบ้างโรคความดันบ้างโรคเบาหวานบ้างยังไม่มาเยือนนะ โรคเหล่านั้นแต่ก็ปิ่มปิ่มเหมือนกันนั่นแหละนะ แต่อีกสักวันหนึ่งข้างหน้าไม่รู้จะมีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรก็พูดย้ำกล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันยังพูดได้อยู่ แต่ถึงยังไงก็พวกเราท่านทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ให้ประกอบคุณงามความดีให้สั่งสมบุญกุศลเอาไว้ ตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีกอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวนั่นแหละ บุญกุศลนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งของเรา อย่างอื่นที่พึ่งไม่ได้นะ มีแต่บาปมันขึ้นไม่ได้แล้วมีแต่บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งของเราใน ไปสู่สัมปรายิกภพภพหน้าชาติหน้าบุญเท่านั้นเป็นผู้พานำไป เพราะนั้นให้พวกเราทุกคนทุกท่านเนย อยู่ด้วยกันอย่าทะเลาะวิวาทกันรักเมตตากันผู้ใหญ่ผู้น้อยให้ มี ความเอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกันมีเมตตาต่อกัน ถ้าหากว่าพวกเราไม่มีความ รักเมตตากันนั่นนะอยู่ด้วยกันค้อนเท่าค้อนไม้เท่าไม้ไม่รู้จักสูงไม่รู้จักต่ำไม่รู้จักสัมมาคารวะนะ อยู่ด้วยกันหาความสงบสุขไม่ได้นะในชุมชนในสังคมในสำนักนั้นๆพูดได้เลยนะ เออเพราะนั้นต้องให้รู้จักมีสัมมาคารวะต่อกันผู้น้อยผู้ใหญ่ เอออย่าไปก้าวก่ายกันคือหน้าที่อะไรกันนะช่วยๆกัน แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวกล่าวกันด้วยความเมตตา เป็นผู้ใหญ่ก็เห็นเห็นน้องๆลูกๆหลานๆก็เหมือนกับลูกกับหลานนะ พวกเราก็เหมือนกันเมื่อเป็นลูกเป็นหลานก็เห็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่คุณแม่ทั้งหลายเราก็ถือว่าเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายของเรา ให้ให้มีความรักเมตตากันเอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกันพึ่งพาอาศัยกัน เพื่อจะเดินทางไปสู่มรรคผลนิพพานด้วยกันอีกไปถึงร้อยปีแล้วต่างคนต่างตายบัดนี้ <laughs> ใครจะเก่งกาจสามารถขนาดไหนก็ไม่เหลือความตาย ผลในสุดใครจะมั่งมีจังไรจะจำรวยยังไงก็ไม่เหลือความตายเพราะนั้นให้ ให้ลึกมรณังเมภวิสติให้ระลึกถึงความตาย ไว้อยู่เสมอนั่นแหละอยู่ที่ไหนเนี่ยมีแต่ สบายอกสบายใจถ้าเรา รู้จักปล่อยรู้จักวางรู้จัก สถานะของตนเองถ้าเราลืมเจ้าของหลงเจ้าของ หลงเจ้าของลืมเจ้าของกูเป็นไพสูนะ จากนั้นขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ พวกเราก็ <laughs> ลืมเจ้าของแล้วกันนะนะ ผลในสู่คนนั้นนะหาความสงบหาความสุขไม่ได้ มักใหญ่ไฟสูงไปเรื่อยเลยทีนี้เพราะอะไรเพราะมันหลงเจ้าของลืมเจ้าของ เพราะนั้นพวกเราอย่าลืมตนเองอย่าลืมเจ้าของนะ ให้รู้เท่ารู้ทัน รู้อนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดแก่เจ็บตายอีกสักวันหนึ่งข้างหน้าเพราะนั้นให้พวกเรา ตั้งอกตั้งใจรักษาศีล ภาวนาปฏิบัติตามแนวแถวที่ คุณแม่ครูบาอาจารย์ แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวนะคณะศรัทธาญาติโยมชีทั้งหลายนะ เอาละขอพูดเพียงเท่านี้แหละละ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา